สวัสดีค่ะ ที่นี่สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ EP ที่แล้วเราได้ไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงผึ้งชันโรงกันแล้วนะคะ ส่วนใน EP นี้เรายังอยู่กับพี่นก คนเลี้ยงผึ้งชันโรงจะเป็นยังไงต่อไปนั้น
คือชันโรงอะเขาต้องอยู่ในพื้นที่
ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ที่มีอากาศค่อนข้างสะอาด
ครับในเทปนี้เราก็ยังอยู่กับพี่นกเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับ จะเห็นด้านหลังของผมนะครับ จะเป็นในเรื่องของบ้านยังไงให้พี่นกแนะนำนะครับ เรื่องของการทำที่อยู่นะครับ
ค่ะ
ในการเลี้ยงผึ้งชันโรงครับ
ก็โดยหลักๆนะคะในการทำกล่องชันโรงอ่ะก็คือ ทางของสวนป่าโกงกางเราอ่ะจะใช้เป็นไม้ธรรมชาติเนาะเป็นไม้จริงที่ไม่ผ่านการอบสารเคมีอะค่ะเพราะว่าสารเคมีก็จะมีผลกับการเลี้ยงชันโรง
แล้วจะเห็นในการเลี้ยงเนี่ยเรา ผึ้งเราดูยังไงครับผึ้งที่มาล่อให้เข้ามาหรือว่ายังไง
อ๋อในเรื่องของการล่อใช่ไหมคะก็คือจริงๆสามารถใช้ตัวของฟีโรโมนได้แล้วก็ฟีโรโมนอ่ะก็คือเอามาทาในเนี้ยแล้วก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มๆที่มีชันโรงอาศัยอยู่ที่ค่อนข้างมากพอสมควรเนาะมันก็เป็นโอกาสในการ เพิ่มให้ทางเลือกให้เขาเข้าย้ายมาอยู่ในเนี้ย ค่ะคือชันโรงอะเขาต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศค่อนข้างสะอาดพอสมควรนะคะ
Wow!
ถ้าสมมติว่ามีการจุดควันหรือ ฝุ่นมากๆก็จะมีผลในการเจริญเติบโตเหมือนกันอาจจะทำให้การเจริญเติบโตอ่ะ ช้าลงอาจจะทำให้ถึงขั้นไข่ฝ่อไปเลยก็มี
อ๋อหรืออาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้
เรื่องควันเรื่องควันใช่ใช่ค่ะ
ครับ โอ้ท่านผู้ชมครับก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเรื่องง่ายนะฮะก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้กันเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับ นอกจากรูปแบบนี้แล้วมีรูปแบบบ้านแบบโซนอื่นไหมครับ
ค่ะ มีค่ะของเราพัฒนาเรื่องรูปแบบของรัง มีหลายแบบค่อนข้างพอสมควร อันนี้เป็นรังสามชั้นค่ะ
บางสามชั้น
สามชั้น มีแม่พันธุ์อยู่กล่องล่าง แล้วก็อันนี้ใช่
ถ้าอยู่ชั้นล่าง
อันนี้สามารถทะลุขึ้นชั้นสองได้ เปิดดูได้นะคะ อันนี้แม่พันธุ์อยู่กล่องข้างล่าง แล้วก็สามารถทะลุขึ้นมาวางไข่ข้างบนได้เพิ่มความสะดวกในการแยกขยายค่ะ
ครับผม
และส่วนชั้นสุดท้ายอันนี้จะเป็นชั้นน้ำหวาน
ชั้นน้ำหวานอันนี้ต้องทะลุไหมครับหรือไม่ต้อง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้เขาขึ้นมาวางน้ำหวานข้างบน
เจาะรู อ๋อ
เวลาเก็บน้ำผึ้งก็จะได้สะดวกง่ายขึ้น
จะได้ง่ายขึ้นโอ้เป็นมีรูปแบบ3ชั้นนะครับเป็นคอนโดเลยนะ
ใช่
คอนโดของผึ้งชันโรงโอ้เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนอีกแบบนี้อีกแบบไหมครับ
มีอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็น อันนี้เพิ่งพัฒนาเสร็จ
ครับ
อยู่ในช่วงการทดลอง อันนี้จะเป็นถาดฝังอยู่ข้างในค่ะก็คือเป็นกล่องปกติแล้วก็เราเพิ่มถาดน้ำหวานเข้าไป เอาแม่พันธุ์ไว้ข้างล่างค่ะ
แม่พันธุ์ไว้อยู่ข้างในนี้แล้วก็ต้องเจาะรูตรงนี้เพื่อที่
แม่พันธุ์ไว้ตรงนี้แล้วก็ เจาะรูให้ขึ้นมาวางน้ำหวานข้างบน เราจะได้ช่วย
ก็จะเป็นการเก็บที่ง่ายยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ เวลาเก็บจะได้ไม่กระทบในส่วนของไข่เขา
ตัว ไข่และน้ำยาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เห็นอย่างนี้นะครับ พี่ขายเท่าไหร่ยังไง มันเป็นมูลค่าไหม
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะถ้าราคาปกติ
เป็นมูล
แบบเนี้ยมีปิดฝา160 บาท
160 บาท
ว้าว ใช่ถูกมาก <laughs> ถ้าไม่มีนี่
โอ้ไม้อย่างดีนะ
ไม่มีขาไม่มีแขน150ค่ะ
ครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับในพื้นที่ของตัวเองนะครับก็สามารถที่จะติดต่อ
ติดต่อได้ค่ะ
พี่นกได้นะครับก็อยากให้พี่นกฝากอะไรถึงเกษตรกรที่มีความสนใจในเรื่องของการเลี้ยงชันโรงนะครับ
ค่ะก็ สำหรับเกษตรกรที่สนใจในการเลี้ยงชันโรงนะคะก็ถ้าใครอยากหาความรู้อยู่ในเขตภาคตะวันออกหรือภาคอื่นๆก็สามารถติดต่อได้ที่ทางสวนป่าโกงกางค่ะแล้วก็ถ้าสมมติใครต้องการ กล่องผึ้งชันโรงหรือว่าแม่พันธุ์หรือ ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆก็ติดตามได้ทางเพจน้ำผึ้งชันโรงแท้ 100% สวนป่าโกงกางค่ะเกษตรอินทรีย์วิถีชายเลนหรือว่าซื้อผ่านช่องทาง Shopee Lazada ก็ได้ค่ะ
อ๋อฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปติดตาม ข้อมูลที่พี่นก ให้มาได้เลยนะครับนี่แหละครับก็เป็นการสร้างอาชีพเสริมนะครับในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงในพื้นที่ของตัวเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นกอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะที่ให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับพบกันใหม่เทปหน้านะครับเทปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด
ได้ ค่ะ ค่ะ
Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปใหม่ๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
5 บาท
ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ